มาอัปเดตคอกตั๊กแตนพี่น้องจ้ามื้อนี้ สวัสดี FC แฟนคลับจ้า นี่คือคอกตั๊กแตนปาทังก้าของเราค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 1.20 เมตร ความยาว1.80 เมตรจ้ะ ความสูงก็อยู่ที่1.80 เมตร เฮาใส่ผ้าขาวกันแมลงตาที่32จ้ะ เพราะว่ามันก็สิกันมดได้นำพี่น้อง ถ้าเป็นมดคันไฟมดแดงน้อยนี่ คือบ่สามารถเข้าได้พี่น้อง ตามันน้อย ตามันถี่ เหลือแต่ใส่ซิปจ้ะ เหลือแต่ใส่ซิป ด้านนี้ก็คือเฮาตีไม้แนบพี่น้องจ้ะ ตามริมตะเข็บของคอก เฮาก็สิตีไม้แนบ นี่แหละจ้า เฮาก็สิ ทางนี้เฮาบ่ได้ใส่ซิป เฮาก็ตีไม้คั่นไว้เคิ่งกลางเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ข้างในก็เป็นตาซีกไม้ถี่ๆ เห็นบ่จ้ะ ซีกไม้ถี่ๆ เฮายังบ่ทันได้เจาะซิป โครงสร้างก็คือเตียงนี่ล่ะพี่น้อง คือเตียงน้อย เฮาก็สิเจาะซิปช่วงนี้จ้ะ ช่วงเหนือจากขอบไม้ไผ่ขึ้นมาจักหน่อย จัก 10 เซนพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเจาะเป็นซิป ก็มาอัปเดตคอกตั๊กแตนปาทังก้าจ้ะ เดี๋ยวไปพาไปชมตั๊กแตนก่อนเนาะพี่น้อง รุ่นนี้คือรุ่นอายุ 21 มื้อจ้ะ 21 มื้อ 22 มื้อ เฮาก็สิเปิดซิปเคาะซะก่อนพี่น้อง เคาะซะก่อน ให้เพิ่นหล่นซะก่อน เพิ่นกำลังสิลอกคราบ ยังลอกคราบบ่ทันได้เบิดพี่น้อง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กินหญ้าเก่ง คือการให้หญ้าของเฮา ถ้าหญ้าเบิดก็คือเฮาให้หญ้าเลยจ้า ถ้าหญ้าเบิด นี่จ้าพี่น้อง ถ้าหญ้าเบิดคือเฮาให้หญ้าเลย รุ่นนี้รุ่นกินเก่ง ให้แป๊บเดียวพี่น้อง ประมาณบ่ถึง 2 ชั่วโมง เพิ่นก็กินเบิด เฮาต้องให้เพิ่นเพิ่มขึ้นอีกจ้า เพราะว่าสังเกตจากปริมาณการกิน ปริมาณของจำนวนตัวที่อยู่ในคอกมันหลายพี่น้อง พุ่นดำปื้อๆ ปึ๊ดเลยพี่น้อง <laughs> ดูพี่น้องแม่นเบิดเด้นั่น มันย้อนแสงเนาะดำๆนั่นแม่นเบิดพี่น้องจ๋า พูน ปริมาณหนาแน่น คอกของเฮาคอกนี่ปริมาณหนาแน่นพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเพิ่มอาหารให้เพิ่นเท่ากับ2เท่า กะว่าเพิ่นกินเบิดแล้วเฮาก็เอาหญ้าใส่จ้ะ เพิ่นกินเบิดแล้วเฮาก็เอาหญ้าใส่ นี่จ้ะ กะหญ้าที่เหลือนี่เฮาสามารถเก็บเอาไปให้ควายเฮากินได้พี่น้อง เพราะว่าเฮามีควาย เฮาก็เก็บไปให้ควายกินก็ได้ เก็บไปให้งัวกินก็ได้พี่น้องจ๋า พุ่นเบิ่งเพิ่นจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อันนั้นแม่นไม้เด้พี่น้อง บ่แม่นหญ้าที่เพิ่นจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ถ้าเฮาเอาหญ้ามาลงให้เพิ่นนี่ เพิ่นสิลงมากินพึบเลย ก็สิได้เวลาเฮ็ดหญ้าให้เพิ่นคือกันพี่น้อง ก็สิเก็บหญ้าที่เขียวๆนี่ออก เพราะว่าเฮาสิเก็บไปให้ควายเฮา เนี่ยพี่น้อง ยังเป็นยอดเป็นยอดอยู่นี่ เฮาเก็บออก เดี๋ยวก็เอาหญ้าใหม่มาให้จ้าพี่น้องจ้า ก็เป็นอัปเดตตั๊กแตนปาทังก้าพี่น้องจ๋า เลี้ยงง่ายโตไว เลี้ยงด้วยหญ้า อายุของเพิ่นก็ได้ 21 มื้อ 21 มื้อ 21 22 มื้อเข้า ก็กำลังเป็นจิโหลนใหญ่ อีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็สิออกปีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตอีกรอบนึงก็คือ ตอนเพิ่นออกปีกเนาะจ้ะ ตอนเพิ่นป่งปีกเต็ม เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้พี่น้อง FC ผู้เลี้ยงตั๊กแตนคือกันเนาะจ้ะ มาให้ความรู้ การเจริญเติบโต การกินของเพิ่น แล้วก็การดูแลของเฮาค่ะ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ จากเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ